สำคัญในวงการบันเทิงก็ขอให้ทุกคนรักกันแบบนี้ตลอดไปนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าคู่จิ้นเนี่ย
ไม่ใช่สมัยเราไม่ใช่คู่จิ้น
ชินไหม เขาเรียกอะไร
คู่ขวัญค่ะ
คู่ขวัญนะสมัยก่อนจะเรียกคู่ขวัญนะครับ ตอนนี้ มาเรียกคู่จิ้นไหนใครทราบบ้างว่าคู่จิ้นเขาหมายความว่าไงครับใครรู้บ้างฮะมีไหมฮะ น้องเชียร์รู้ไหมคู่จิ้นคืออะไร
เขาตอบไม่รู้ค่ะเท่าที่เชียร์เห็นคู่จริงหมดเลยค่ะ
เหรอครับ
ค่ะ ดูไม่ออกว่าคู่จิ้นคืออะไรค่ะคู่จริงทั้งนั้นเลย
จิ้นไม่จิ้นไม่รู้นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่ผมได้คือ 30 ปีที่ทำงานด้วยกัน เล่นละครด้วยกัน 40 เรื่องเลยละฮะ
โอ้โหนะฮะ
โอ้ค่ะก็ไม่ได้นับนะคะแต่ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
แต่ว่าในยุคสมัยนั้นเราจะเรียกว่าคู่ขวัญใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
คู่ขวัญนะก็ได้คู่ขวัญนะฮะก็มีสันติสุขก็ต้องมีจินตลามีเอเทนมีอะไรก็
คู่ขวัญค่ะ
ลงทุบทิ้งไปแล้ว
ทุกวันนี้เวลาไปไหน ยังถามหาคุณ